อันดับหนึ่งของประเทศไทย
ในสายศิลป์
สิงห์สายสิงห์สิงโต
มีข้อสอบ
พี่เอานี่ไปจ่อปากอาจารย์หน่อยสิ
ท่านนี้เป็นนักวิชาการที่เก่งที่สุดในปัจจุบันนี้ครับ
แล้วอาจารย์ศรีศักดิ์
ศรีศาสตร์ท่านเป็นนักวิทยาครับอันนี้วารสารศิลปะคนละสายกัน อาจารย์ศักดิ์ชัย ท่านใช้วิธีการศึกษาเปรียบเทียบทำงานวิจัยพระแก้วมรกตโดยเฉพาะ เขียนงานวิจัยเล่มขนาดนี้ฮะ
เรื่องพระแก้วมรกตโดยเฉพาะ
พระแก้วมรกตอย่างเดียวเล่มขนาดนี้ แล้วท่านก็สรุปออกมา ชัดเจน3หน้า
เฮ้
ว่าพระแก้วมรกตคือพระรูปศิลปะล้านนาพุทธวรรษที่20อย่างแท้จริง นะซึ่งผลงานของท่านเป็นที่ยอมรับทั่วโลกแล้วนะ
ก่อนหน้านั้นมันมีตำนานว่ามาจากลังกา
ใช่ตำนานตอนนี้ไม่สนใจแล้ว
ไปเขมรกัมพู
ยังไม่ได้มาจากไหน
ไม่ใช่ เพราะนั้นตอนนี้นะครับ ข้อมูลล่าสุด
ล่าสุด
สุดท้ายแล้ว
สุดยอดเลย
ไม่มี ข้อโต้เถียงอีกต่อไป
เวลาเราคุย
พระแก้วมรกตนะครับเป็นพระรูปล้านนาแน่นอน
แน่นอน
พุทธศตวรรษที่20ที่ศตวรรษที่15แน่นอน
ก็น่าจะตรงจุดที่เจอใช่ไหมคะ
ดูได้จาก พุทธลักษณะ โดยเฉพาะพระพักตร์พระรูป
ตรงเชียงแสนนะปะต้นกำเนิดน่าจะตรงนั้นเลย
ใช่ ถูกต้องเพราะนะศิลปะสกุลช่างพะเยาเนี่ยพุทธศตวรรษที่20ตรงกันเลยครับ
โอ้โห
นะครับเพราะท่านมีโอกาสถ้าไปดูที่หอ
เชียงแสน ใกล้เคียงกับที่ตำนานอะไรพวกนี้นะ
วัฒนธรรมนิทัศน์ ข้างๆวัดศรีคมคำจะเจอ
ค่ะ
ที่เชียงแสนที่มันกลุ่มเดียวกัน
เห็น ไม่ฮะเชียงแสนนั่นจะก่อนเชียงแสนนั่นอยู่ในพุทธศตวรรษที่19นะก่อนอันนี้ครับอันนี้พุทธศตวรรษที่20นะครับเพราะอะไรครับเพราะว่าการทำพุทธรูปของล้านนามี2 รุ่นเอง
นั้นกลุ่มคน
รุ่นแรกก็คือรุ่นศตวรรษที่ 19รุ่นหลังพุทธศตวรรษที่20มีแค่2รุ่น
อีกชนหนึ่ง
นะเพราะฉะนั้นรุ่นแรกเนี่ยนะครับเป็นศิลปะที่เราเรียกว่าสิงห์หนึ่ง หรือศิลปะเชียงแสนนะครับดูจากอะไร ดูจากชายสังฆาติจะสั้นอยู่พระอังสาข้างซ้ายเท่านั้น อันนั้นคือ19แต่ถ้าเป็นพุทธวรรษที่20นะครับ ก็จะเหมือนกับพระเจ้าอุปองค์นี้คือสังฆาติถึงพระนาภีเห็นไหม
อ่ะเสื้อสั้นเสื้อยาว
ถึงสะดือเห็นไหม
แล้วก็ขีดเป็น
โอเค
ตรงนี้ไม่เกี่ยวดูตรงนี้ตรงเดียว
เออ
ดูนี้ที่เดียวเลยเพราะว่าพระแก้วมรกตเป็นพระรูปที่ไม่มีพระรัศมีด้วยนะครับ อันนี้คือเกตุมาลาอย่างเดียวนะ
อืม
ไม่มีรัศมีนะครับ มีแค่มวยผมอย่างเดียว มีจุกอย่างเดียวพูดง่ายมีจุกอย่างเดียว รัศมีไม่มีนะ ซึ่ง ถ้าเป็น ล้านนาตอนต้น ต้องมีรัศมีขึ้นไป เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นล้านนาตอนปลายวันที่20ล้านนา 100% ฟันธงแบบหมอลักษณ์เลย
โอเค
เย่
หมดข้อสงสัย
ด้วยความยินดี
ถูกต้องครับผมนะถ้าเขาเถียงก็ปล่อยเขาเถียงไป
มีข้อสอบไหม
อาจารย์คะหันนิดนึงค่ะ
นะครับ
หมดข้อสงสัย
อันนี้นะครับ ข้อสอบออกตอนนี้หมดแล้วเพราะว่า ท่านทำงานวิจัยนี้10 กว่าปีแล้ว นะแล้วก็ ใช้ทั่วไปหมดแล้วครับตอนนี้ยอมรับหมดแล้วครับทั่วโลก นะใครพูดก็คือพระแก้วมรกตล้านนาแน่นอน ไม่มีละอินเดียลงลังกาไม่มีละ นะล้านนา อีกอย่างหนึ่งนะ ถ้าท่านมีโอกาส ท่านไปดูพิพิธภัณฑ์ที่กรุงเทพหลังนี้ ไปดูห้องศิลปะต่างประเทศ เพราะพระพุทธรูปที่มาจากลังกานะไม่ใช่ทรงแบบนี้ จะมีการห่มจีวรเป็นริ้วๆซึ่งล้านนาไม่ทำ อันนี้ชัดเจน อันที่สองนะ พระพักตร์ของลังกาก็จะนะครับ อ้วนกว่านี้ แล้วก็จะมีรัศมี ล้านนาไม่มีครับ นะมันมีข้อแตกต่างชัดเจน นะครับ
ตรงกลางๆนี่เป็น เสา เป็น
ตรงนี้เขาเรียกว่า บริเวณส่วนของเครื่องประดับเนาะเรียกว่าอุณาโลม นะคือลายที่ประดับอยู่ตรงพระนราชตรงนี้ นะครับเนี่ยเนาะ นะครับเพราะฉะนั้นถือว่าเป็นรูปที่สวยงามมาก นะซึ่งตอนที่เราไปตีเวียงจันทร์เราได้มาพร้อมกับพระบางครับ แต่ว่าพระบางเนี่ยตอนหลังรัชกาลที่3ก็เอาไปคืนให้กับลาว เพราะว่าท่านบอกว่าไม่สวยเลยจะไว้ทำไม
นั่น ถ้าสวย
พระบางไม่สวยเลยนะ
ถ้าสวยเสร็จ
นะพระแก้วมาสวย
ถ้าสวย
เขาเชื่อว่าสององค์นี้อยู่ด้วยกัน
ถ้าสวยไม่ได้กลับ
ใช่อันนี้ก็เป็นคำพูดของคนสมัยนั้น ก็หาเหตุอะหาเหตุที่เราจะไม่เอาไว้พูดง่ายๆโอเคนะครับ
ร4พวกที่
โอเคครับ
แล้วก็ตรงนี้นะท่านจะเห็นว่ามีหอระฆัง นะครับ ซึ่งระฆังเนี่ยมาตั้งแต่รัชกาลที่1นะครับเอามาจากวัดระฆังเนาะ แล้วก็ตัวหอนี่มาสร้างใหม่รัชกาลที่4นะครับ ระฆังจะตีเฉพาะเวลาเปลี่ยนพระสังฆราชเท่านั้นนะครับ นะเคยมีข้อมูลของททท.บอกว่าระฆังตีทุกปีใหม่ นักท่องเที่ยวมาเฮ้ยปีใหม่ไม่เห็นมันตีเลย อ้าวนะครับข้อมูลผิดหมดเลยนะ แล้วข้อมูลเนี้ยเป็นข้อมูลที่ททท.พิมพ์แจกให้กับมัคคุเทศก์ด้วยนะครับ ไม่จริงครับเพราะว่าเขามาตรวจสอบกับสำนักพระราชวังแล้วระฆังจะตีเฉพาะเวลาเปลี่ยนสังฆราชเท่า เพราะนั้นตอนนี้ก็เพลแล้วนี่ไม่เห็นตีเลย ใช่ไหมปีใหม่ก็ไม่ตีนะ แต่ว่าระฆังที่นี่เพราะมากครับเพราะว่าได้มาจากวัดระฆัง ใช่ที่ขุดพบถูกต้องนะรัชกาลที่1ท่านก็บอกเอ้ยเอามาลองตีเพราะมากเลยเอาไว้ที่นี่แล้วกัน
อยากฟังไปแล้วจะ
อ๋อ ใช่
ขึ้นไปตีได้ไหม
ไม่ได้นะครับขึ้นไม่ได้ไม่ได้
อาจารย์เชิญชวนว่าเพราะเลย
นะครับส่วนทางนี้นะครับ เนี่ยในอาคารที่
มันต้องใช้คนมีบุญบารมีอย่างอาจารย์
ปิดอยู่นี่นะครับ
ต้องรอใช่ไหม
ไม่ต้องอยาก
อาคารตรงนี้เนาะ
ต้องรอให้สมเด็จสังฆราชเปลี่ยน
กระเบื้องสีน้ำเงินเนี่ย
ถ้าน้อยบุญน้อยนัก
ตรงนี้มีพระพุทธรูปปางขอฝนอยู่ข้างในครับ ปางขอฝนแบบนี้ฮะ นางกวักอย่างเงี้ย เนาะ
เป็นยืนเลย
นั่ง นะครับ เรียกว่าพระคันธรราช พระขอฝน
แต่เขาปิด
แต่ก่อนนี้การเชิญมาช่วง สงกรานต์ นะครับนะตอนหลังไม่ออกมาแล้ว อยู่ข้างใน นะ ตอนนี้มีเวลาเล็กน้อยมีใครจะเข้าไปในโบสถ์ไหมครับ
อาจารย์ครับ
เอา
ถัดขึ้นไป
อันนั้น